100% เขียนคำผสมกับสระในแม่ คุณเรียกแม่ไม่ถึง
แม่อยู่ในป.2ครับอยู่ป .2 แม่อยู่
โอ้ยังมีแม่เลย
นั่นอยู่ในป.2
เขียนคำผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกาเสียงยาวเสียงสั้นเสียงยาวในแม่กอกาได้ 100%
100%
แต่ถ้าพอตัวอื่นนี่อาจจะ70ผมไม่ว่านะครับแต่ต้องมีตัวที่ 100% อยู่ซึ่งเป็นตัวโลที่สุดตัวต่ำที่สุด
เอาตัวต่ำที่สุด
ครับ
วันนี้ก็ไม่ถึงกับยากถ้าตรงไหนยาว เราเห็นว่าไปไม่ถึงเราก็ตัดแค่นั้น
คือถ้าตัวไหนที่ท่านบอกว่ามันสามารถไปได้แล้วสักกี่เปอร์เซ็นต์ท่านเอา
ไปได้ เอาไว้
ไว้แต่ตัวไหนที่ต้องทำให้เป็น 100% ท่านเอานะครับเอาตรงนั้นนะโอเคเข้าใจตรงกันครับ
เช่นตัวยากๆเราก็ตัดไปเช่นอธิบายความหมายเราก็สามารถตัดตรงนั้นลงไปได้
ครับก็แล้วแต่อาจจะบอกไม่ตัดก็ได้แต่ว่า
ครับ
50% เด็กเหล่านั้น 50% นะจะทำได้ตรงนั้นนะครับแต่ตัวที่ 100% เวลาทดสอบผมจะไปทดสอบที่ 100% นั่นแหละ ผมไม่ได้ไปทดสอบไอ้ตัวที่มัน 50%